สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้านี้กูรูก็มาตัดผักอีกแล้วนะคะ ตัดผักกาดขาวพื้นบ้าน อันนี้เป็นผักพื้นบ้านเนาะที่ดอกนี้นะคะ นะคะ เราเก็บไปขายวันนี้อีกวันหนึ่ง เก็บวันเว้นวันนะคะ ยอดมันถึงจะยาวเนาะ แต่ถ้าเป็นผักกอผักใบอย่างนี้ เราก็เก็บทุกวันนะคะพี่น้อง อันนี้คือผักตลาดนะคะ ผักกาดขาวอีกอะไรนี่แหละ อย่างนี้นะคะ กอจะใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋า กอใหญ่ๆกูรูก็จะตัดแต่กอใหญ่ๆ อันนี้ได้ยี่สิบห้าวันเนาะนี่นะ เพราะเราปลูกเมื่อวันที่หนึ่งนะ กูรูก็จะเลือกต้นใหญ่ๆไปขายก่อนนะคะพี่น้อง ต้นอวบต้นสวยนะคะนะ ต้นเล็กก็มี มีทุกขนาด แต่นั้นเป็นผักพื้นบ้านเนาะ ผักกาดจ้อนขาวพื้นบ้านของเราหลายสายพันธุ์ เราเอาทำพันธุ์นะคะพี่น้องจ๋า ผักคะน้าเดี๋ยวกูรูจะถอนต้นเล็กๆมันไปปลูกนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะตัดผักก่อนนะคะพี่น้องจ๋า โอ้เสียงปืน ทหารเข้ามา อะไรเข้ามายิงปืนแถวนี้เนาะ ที่เขาใหญ่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมีแต่รถทหาร ดีจังเลยรถทหารผ่านทุกวัน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ